บทที่สิบเจ็ด เที่ยวชายทะเล ผลิตผลจากไร่กำไรมาก ลุงจึงอยากให้บำเหน็จกันทั่วหน้า จึงจัดสรรแบ่งกำไรในอัตรา ต่างยินดีปรีดากันทุกคน เงินยังเหลือลุงว่าพาหลานเที่ยว ดูทะเลน้ำเขียวเล่นสักหน คมนาคมดีมีรถยนต์ ทุกแห่งหนไปได้สบายกระไร วีระว่าอยากพาเพื่อนไปด้วย ลุงก็ช่วยรับรองดูแลให้ เพชรมานะมานีและชูใจ ปิติก็ได้ไปเที่ยวด้วยกัน ป้าหาของฝากน้องให้พร้อมสรรพ รถมารับเช้าวันเสาร์ไม่แปรผัน ออกแล่นฉิวลิ่วสู่ที่หมายพลัน ต่างสุขสันต์ลุงหลานสำราญใจ ลุงชี้ให้หลานดูแนวภูเขา กั้นเขตเรากับพม่าเป็นทิวใหญ่ ยาวเป็นพืชสูงเด่นและเห็นไกล เกือบสุดใต้ของประเทศเขตพรมแดน ถึงประจวบคีรีขันธ์ตะวันบ่าย พบน้องชายป้าสะใภ้ใจดีแสน ให้พักบ้านหลังใหญ่ไม่ขาดแคลน อยู่สบายเหมือนแม้นอยู่บ้านตน เป็นหมู่บ้านเรียงรายริมชายหาด ดูสะอาดเรียบร้อยทุกแห่งหน เขาเลี้ยงชีพด้วยประมงกันทุกคน ไม่มีใครขาดสนเพราะหมั่นเพียร เด็กตื่นเต้นเห็นทะเลช่างกว้างใหญ่ อ่าวโค้งไกลเห็นเรือเกลื่อนเหมือนภาพเขียน นกนางนวลโผผินบินวนเวียน บ้างหันเหียนเป็นหมู่อยู่แสนไกล ลุงพาหลานเดินเลียบเลาะริมหาด คลื่นซัดสาดกระเซ็นฟองละอองใส เก็บเปลือกหอยสีสวยฝากใครใคร บ้างวิ่งไล่ปูลมล้มทับกัน เด็กๆว่าน้ำทะเลรสเค็มเหลือ ยังกับเกลือเจือปนในน้ำนั่น ลุงจึงเล่านิทานดึกดำบรรพ์ เทวดาสาปสรรเค็มระคน มีภูเขาหลายลูกคนถูกสาป เพราะใจบาปหยาบคายไร้สับสน แบ่งดินแดนเป็นทวีปทั่วสกล ทั้งผู้คนผิวพรรณต่างกันไป แล้วลุงพาหลานลงอาบน้ำเล่น ที่ว่ายน้ำไม่เป็นเล่นใกล้ๆ บ้างดำผุดดำว่ายสบายใจ เป็นครู่ใหญ่จึงกลับบ้านกินข้าวปลา ได้ลิ้มลองของทะเลกุ้งปูหอย แสนอร่อยรสเลิศเป็นหนักหนา กินเสร็จช่วยเก็บกวาดสะอาดตา แล้วลงนั่งสนทนาที่หาดทราย แสงจันทร์ผ่องส่องพื้นทะเลกว้าง ดูเวิ้งว้างห่างไกลจนใจหาย เรือหาปลาแลลิบอยู่เรียงราย มองคล้ายดวงประทีปประดับทะเล ลุงเล่าว่าเรือหาปลาเวลากลับ มากมายเหมือนกองทัพใช้แซงเส ปลาติดโป๊ะแหอวนเอามาเท เป็นสินค้าส่งเร่ขายทั่วไทย วันรุ่งขึ้นถึงเวลาจะลาจาก เจ้าของบ้านมีของฝากถุงใหญ่ๆ ทั้งปลาหมึกกุ้งแห้งแบ่งให้ไป ลุงขอบใจชวนหลานกล่าวคำลา แล้วขึ้นรถกลับถึงบ้านเวลาบ่าย ลุงส่งหลานทุกรายแสนหรรษา ทั้งพ่อแม่ย่ายายต่างปรีดา ได้กุ้งปลาเป็นของฝากมากทุกคน เด็กๆต่างเล่าเรื่องไปเที่ยวเตร่ ชายทะเลแสนสุขทุกแห่งหน ต่างขอบคุณน้ำใจลุงเหลือล้น ขอให้ผลผลิตดีทุกปีเอย